ปิดร้านก่อน มีประชุมค่ะทุกคน เดี๋ยวว่า
ใหญ่คือหมายถึงว่าเป็นศูนย์อ่าอะไรนะ อะไรนะ
เมื่อยังแต่งตัวก็จะก็ได้เลยไหมนี่
เออสนุก
ได้เลยได้เลยจะก็ได้เลย
ไม่ทำลายป่าไม้ไง เป็นพื้นไปเลยแล้วก็มีต้นป่าโกงกางขึ้นเป็น
แต่เด็กว่าใหญ่นะ
แล้วก็มีรู
ตำอยู่นะแต่เด็กว่าใหญ่นะ
เนี่ยหลักการการโม่นี่
น่าตกใจเลยซ้ำใหญ่
บ้านเดินไปเลย
เที่ยวธรรมชาติไปเลย เห็นไหมอ่ะ ใช่
โค้งนะ
สักมีมีป้ายปุ๊บรู้ไล่ได้อย่างนะใช่ไหม
เดินทำพลาดลงรถก็เหมือนเหมือนถามผมมันเด็ก ไอ้นอนห้องเดียวกัน ไม่คัดจริงๆมันก็ไม่หยิบอะไรอ่ะ นู่นแหละสามอัน
ไอ้นี่ก็เอามาให้อันนี้
มันไม่คัดทุนอะไรนะก็เมียมันหยิบอะไรอ่ะ
ก็มีไอ้เย็บอยากเหรอ
มันเลยเรียนมาจากโรน่า พาไปที่ของก็จิ๊บคนจะต้องข้างรถตู้อย่างนะ
ใครได้เข้ากองมัน
ขนมค่ะขนมค่ะน้องก้อยเอาเยอะแต่
แต่ว่านิ่มดีนะ ร้อยดีกันนะ ของวาง ประชุมเสร็จแล้วมีห้องรบบานด้วย